โอเค
นะ
วันนี้อยู่กับผมนะครับโอ้ผมเองนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเข้าห้องเต้นแอโรบิกนะครับนี่ครับ อันนี้เราก็จะมาโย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 
ยายา
เดี๋ยวเราเข้าห้องกันเลยนะครับ
อ้ายยาย ไอ้ยังเก่ง
โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในห้องที่เราจะเต้นแอโรบิกกันแล้วนะครับวันนี้เนาะโอ้ยมาสอนเต้นเด็กๆนะครับนี่นะครับติดกระป๋องสองตัวนี่เอง
ได้ สาว ไอ้สาว
ท่าแรกท่าแรก
A little fish Dog
ท่าที่สอง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Fun Factory
ท่าที่สามนะครับรัวกระสุน
ป้องป้องป้อง
ต่อไปท่าที่สี่นะครับท่า ไร้กระดูกครับ ต่อไปท่าที่ห้านะครับเราก็จะมาสอนเด็กๆเต้นมันจะกระซี่ก็ออกออกมันจะกระซี่ก็ออก
เออ
มันจะกระซี่อ่ะออก
เสียเออเออ
ออกมันจะกระซี่ก็ออก
เออเออ
มันจะกระซี่ก็ออก
เออเสียเออเออ
ออกมันจะกระซี่ก็ออก
เสียเออเออ
เอาไปนะครับมันก็เป็นท่าที่หกนะครับ เอาไปท่ากันไปนะอ่ะ
เชี่ยหักจะหักนะ
มันจะกระซี่ก็ออกออก
เฮ้ยท่าเดิม
ซี่อ่ะออกใช่เหรอ มันแน่นออกออกต้องยกออกออก ต่อไปนะครับเป็นท่าที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับแต่
ไทยเจ็ด
เป็นท่าที่ มาบอกกันเลยท่า
ท่านี้อาจารย์ทำให้เป็นโชว์กันเองเลย
สามสองหนึ่ง
A little fish Dog a little sugar little ปลาร้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Fun Factory
แกก็จะเป็น
มานี่
แกก็จะเป็น
คนเลวอย่างฉันเป็นแค่คนที่กระจอกและไม่สมควรที่จะมีรักด้วยซ้ำไปไม่อยากจะเจอคนที่คอยเข้ามาหลอกที่เข้ามา คนเลวอย่างฉันเป็นแค่คนที่กระจอกและไม่สมควรที่จะมีรักด้วยซ้ำไป
ตอนนี้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นท่าที่เท่าไหร่นะครับน่าจะท่าที่สิบมั้งครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นท่าด็อกเตอร์สเตฟี่สเตน ต่อไปนะครับก็จะเป็นท่าด็อกเตอร์สเตฟี่สเตนนะครับมา
บี้ ไอ้แซ่ไอ้แซ่
จิ้มไม่มาแล้ว
มึงจะจิ้มจิ้มก่อน
เอาไว้ท่านี่
ได้จิ้มจิ้ม อ้าวไอ้สัตว์
มึงดูกู
ไอ้
ไอ้ห้องเก็บของพังแล้ว
มึงดูกูมึงดูกู
ไอ้เหี้ย มึงทำตามกูดิมึงทำตามนี่นะครับเราก็จบไปแล้วนะครับกับการเต้นสิบท่าอาราบิกที่ไม่มีอยู่ในจริงในอาราบิกนะครับ
ไอ้เหี้ย
นะครับผมก็จะกระจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ที่เห็นนะครับเป็นการแสดงทั้งหมดนะครับไม่ต้องทำตามนะครับเพราะว่ามันไม่มีจริงนะครับจบครับ
เนี่ยได้
เป็นชูปลา หรือเป็นปลาร้า
ยินดีต้อนรับเข้า